อายุ 21 ปีครับจากอำเภอเนินมะปราง จังหวัดพิษณุโลก สูงเท่ากันเลยนะครับ 170 เซนติเมตร ชกมาทั้งหมด 48 ครั้งชนะ 37 แพ้ 10 เสมอ 1 เจ้าของฉายาหมัดสายฟ้า ฟอร์ม ของ เพชรไข่แก้วก็ ชนะคะแนน ยอดภูหลวงศักดิ์สมชายนะครับ ที่เวทีมวยราชดำเนินเมื่อ 29 เมษายน 61 นะครับ โอ้
ก็พอสมควร
<laughs> 2 ปีครับพี่ผะ
เอาละครับ
2ปีกว่า
พิธีต่างๆ ความมันความสนุกของการถ่ายทอดคู่แรกวันนี้ กำลังจะเริ่มนะครับ ฝ่ายแดงนี่คือบิลลี่เกียรติทรงฤทธิ์วันนี้คุณเบนคุมเองนะ
ครับ
น้ำเงินนี่เพชรไข่แก้วปอเพชรไข่แก้วเอาละครับเกมยกแรกครับรุ่นใหญ่ติดตามขวาทั้งคู่ โยกกันไปขยับกันมาอาวุธต้องออกถึงจะมีคะแนนครับ
แม่เป็นการสู้กันระหว่างสองค่ายคุณภาพของศึกวันทรงชัย แล้วก็ของวงการมวยนะครับ ทั้งเกียรติทรงฤทธิ์แล้วก็ปอเพชรไข่แก้ว
โดยเฉพาะเมื่อช่วงเย็นนี้ปอเพชรไข่แก้วก็มีตัวหนึ่งนะ
ครับ
ชนะไปแล้ว
ฮะ
ดูครับ โยกขยับ คอยดู รุ่นใหญ่ๆเปหมอรอทำงานด้วย มีสิทธิ์ไม่ครบกำหนดนะครับ
ครับวันนี้มีทีมพยาบาลจากโรงพยาบาลบางกรวยจังหวัดนนทบุรีนะครับ น้องชนทิชาสูงดีนะครับ
นี่ครับยี่ห้อของศึกวันทรงชัยนัดสัญจร นครสวรรค์ ก็เรียกว่าไม่ทำกับบรรดาพี่น้องแฟนมวยผิดหวังแล้วนี่แข้งขวาเตะ นิ่งๆเฉยๆแต่อาวุธน่ากลัวนะครับเพชรไข่แก้ว อาจจะอ่านใจกันนิดนึงดูเชิงกันหน่อย เดี๋ยว 4-5 ค่อยมาลุ้นกันแต่ว่าเดี๋ยวนี้มาดูเชิงกันไม่ได้นะอาวุธต้องออกนะถึงจะมีคะแนน
ครับโดยเฉพาะมวยทีวีพี่ปะ ก็จะเน้นมวยที่ออกอาวุธกันมันๆนะมวยทีวีอ่ะครับ
ดูครับ ใครทำได้ดีเอาไปครับคะแนน หน้าเสือไม่มีครับที่ตรงนี้ ดูเกมกันชกดูภาพการชกออกมาแล้วออกคะแนน
ก็ว่ากันไปตามอาวุธมวยครับ
นี่คือ
วันนี้แฟนมวยเยอะด้วยนะครับที่หนองบัวนครสวรรค์ หนาแน่นเลยครับ
เราถ่ายทอดสดให้กับพี่น้องแฟนมวยทางบ้านได้ติดตามชมนะครับ ช่องบุญมาทีวีพร้อมทั้งเพจวันทรงชัยนะครับ นี่ครับมัดฝาตรงรักกาย นี่เป็นยกแรกนะครับ เกมยังยาวหนทางยังอีกไกลครับ โอ้โหมาเจาะยางลูกนี้เสียงดังฟังชัดเลยนะครับ
โอ้โห เสียงดังถึงกรุงเทพเลยพี่ปะ ซ้ายของขวาของทางด้านบิลลี่
ดูมาถึงตรงนี้แล้วสนุกแน่นอนครับคุณนนท์ แพ้ชนะต้องไม่ว่ากันที่ปลายๆครับยกท้ายๆใครทำได้ดีใครทำได้สวยเอาไปครับชัยชนะการที่ซ้อมนี่ใกล้เคียงครับทั้งสองค่ายครับ
ครับ เป็นมวยใหญ่ที่มีอนาคตนะครับอายุน้อยนะครับ อายุแค่ แดงแค่19ครับน้ำเงิน21แบบนี้นี่ต่างชาติเป็นที่เราว่ารองรับของมวยต่างชาติอะ โดยเฉพาะนักมวยจากเมืองจีนเนี่ยเดี๋ยวรอเปิดประเทศเนี่ยโอ้โหจีนมากันเพียบเลย
นุ่มนี่แข้งขวาเตะสูง มาเนื้อตัวปึ๊กปักเลยนะครับทางด้านฝ่ายน้ำเงินนี่ เพชรไข่แก้ว เอาชื่อค่ายมาใช้ชื่อตัวเองเลยนะครับ นี่ครับทำลายจังหวะ ยังอีกยาวยังอีกไกลครับหนทางเข้าสู่เส้นชัยหมดยกแรก
ครับ
แดงบิลลี่ น้ำเงินเพชรไข่แก้ว ลุ้นกันต่อครับ ยกที่2รุ่นใหญ่137ปอนด์เจาะยางไปก่อนครับ คืนเช่นเดียวกันเอาละครับเกมค่อยๆเริ่มสนุกขึ้นเรื่อยๆครับ
เพชรไข่แก้วเบียดมีทีบนำอัดแข้งขวาสูง นี่น้ำกระจายเลยนะครับทักทายแบบเจ็บๆยิงมาตัดล่างครับเพชรไข่แก้ว บิลลี่วันนี้จะเข้มไหมครับบิลลี่
มาแข้งขวาแข้งนี้สะอึกเหมือนกันละครับโอ้โหเจอหมัดเจอหมัด โยกกันไป ชกกันลำบากนิดนึงเพราะเป็นมวยขวาทั้งคู่ ออกไม่ออกใครทำก่อนได้เปรียบถีบทำลายจังหวะเพชรไข่แก้วน้ำเงิน ดูช่วงจะได้นิดๆนะ
ครับ
โต้โอ้โหแข้งขวาออกแต่ละแข้งเสียงดังฟังชัดครับ
แม่บิลลี่นี่รอที่จะบวกนะครับเตะขวาหลุดโดนขวา โดนขวาของเพชรไข่แก้วสูงยิงหมัด 1-2 เจาะยาง ยางเสริมใยเหล็กไหมครับบิลลี่ลูกศิษย์ของเสียเบนเสียเบนตอนนี้นี่ยอดมวยขึ้นเป็นแผงเลยนะครับเกียรติทรงฤทธิ์ เจาะยางมาเจาะยางไปครับเกลือจิ้มเกลือมีศอกสลับวงในดูก็ มัดตีได้ไหม
แม่
กรรมการแยก
เรียกว่าคณะมวยค่ายมวยนี่
มา
ความเชื่อถือนี่ใกล้เคียงกันนะครับ แดงนี่เกียรติทรงฤทธิ์น้ำเงินต่อเพชรไข่แก้วมัดขวาจัวลม เพชรไข่แก้ว เอาว่ายังไง เจอแข้งขวาติดแขนโตไม่โตโตไม่โต ฝ่ายแดงบิลลี่แม้หลายคนอาจจะคิดว่าชื่อบิลลี่เป็นฝรั่งหรือเปล่า
นักร้อง บิลลี่เข้มบิลลี่โอแกน นี่คือบิลลี่เกียรติทรงฤทธิ์
หน้าตาดีทั้งคู่นะครับคู่นี้ พยายามเจาะยางแข้งขวาขึ้นบนติดบัง ทีบทำลายจังหวะอาวุธของบิลลี่เกียรติทรงฤทธิ์เจอแข้งขวาเช่นเดียวเจอหมัดขวาด้วยมาเป็นชุดเหมือนกันครับเวลามานี่
แม่บิลลี่พยายามหาช่องเข้าครับ ยิงบัดขวา น้ำกระจาย คุณเบนบอกให้บิลลี่ลุยบ้างครับโอ้โหเอาก่อนเลยนะครับ เพชรไข่แก้วเตะขวา
ดูการออกของมวยคู่นี้แล้วก็ถือว่ายังทำได้นะ
ครับ
มวยยังอายุยังน้อยกันด้วยนะถีบทำลายจังหวะ เป็นยังไงเอาต่างฝ่ายต่างโต้ ใครเอาใครยุบใครยุบ แข้งตัดล่างเจาะยาง ไม่สนแล้วโต้ด้วยแข้งขวาสวยงามครับ เพชรไข่แก้ว
แม่พอสวนกันนี่ผมเสียวแทนเลยพี่ปะมวยยักษ์มวยใหญ่นี่ครับ คุณหมอพลเปรนี่เตรียมเลยนะครับเตรียม เอา ใครจะอยู่ใครจะไป
แม่แต่แข้งขวาแต่ละแข้งของทางด้านเพชรไข่แก้วนี่สะทกสะท้านสะเทือนเหมือนกันนะครับเจอกับเอาทำลายจังหวะบิลลี่แต่ว่ายังแก่งทั้งคู่นะยังอีกยาวหมดยกที่สอง
ครับแม่เกมสนุกครับมวยคู่แรกของการถ่ายทอดสดทางช่องบุญมาทีวี
นี่แหละครับ
ขอบคุณครับคุณสุจินต์พิทักษ์
คุณสุจินต์พิทักษ์นะครับ เกมกันต่อบนเวที ยกที่สามขยับเน้นที่หมัดครับมาฮุกซ้าย เจอแข้งจัวล้มเดินเข้าหาแล้วเพชรไข่แก้ว 1-2 ก็ตามด้วยแข้งขวามาเป็นชุดมาแล้วความหนักความแรงโอ้โหเริ่มเข้มข้นสนุก
โอ้เน้นครับเพชรไข่แก้วเน้นมากครับต้นน้ำครับ ทั้งเตะทั้งต่อย บิลลี่ พยายามที่จะหาจังหวะตอบโต้ครับบิลลี่ไม่ถอยแล้วครับเจาะยางคืนมายิงหมัดเจาะยางครับบิลลี่เอาคืนบ้างครับเอาแล้วครับ
มวยอย่างนี้นี่วัดกันที่การฟิตซ้อมแล้วใครยุบใครเหี่ยวนิดเดียวแพ้ทันทีความหนักความแรงใกล้เคียงกันทุกอย่างครับดูมาเน้นหมัดเน้นแข้งเน้นมาเจอแข้งขวาบ้างละเอาละโต้ไม่โต้โต้ไม่โต้บิลลี่เกี่ยวเจาะยางไปเรื่อยครับ
โอ้โหเกมเปิดเลยนะครับยกนี้ครับดุเดือดครับตื่นเต้นเหลาใจยิงหมัดครับบิลลี่ คีบหมุนหมุนครับหมุนดูใครตีใครใครตีใคร
ยังตีกันไม่ได้ยังแกร่งทั้งคู่ นี่แหละครับยี่ห้อของวันทรงชัย เราไม่อวดดีแต่เรามีของดีอวดบนเวทีอยู่ในขณะนี้โอ้โหพลิกหักลูกนี้ เสียหายหรือเปล่าขยับเดินคุณเบนสั่งเดินแล้วอย่านิ่งอย่ารอ
นี่สมศักดิ์ศรีครับค่ายมวยแถวหน้า
อย่ารอยันเจอหมัดเจอแข้ง
วงการมวยต้องชกกันแบบนี้นะครับ
โอ้โห เดือดครับเอาละครับ ตั้งรับคอยรอคุณภาพค่ายใกล้เคียงทุกอย่างครับเกียรติทรงฤทธิ์กับปอเพชรไข่แก้ว นี่
ต้องไปลุ้นกันยาวๆครับแบบนี้ครับหนังชีวิตแน่นอนครับผู้นี้ เบียร์ดีครับ เจาะยางบิลลี่หักเหลี่ยมครับลูกนี้โอ้โหครับเพชรไข่แก้วบิดเหลี่ยม เอ้า บิลลี่เตะโอ้โหเตะขวาสูงครับเพชรไข่แก้วยิงหมัด1 2 3 4 5ฮุกซ้ายเตะขวา
โอ้โหเจอก็ไปชุดใหญ่นะครับ
ชุดใหญ่ใส่สูตร
ว่ายังไงว่ายังไงคืนได้ไหมคืนได้หรือเปล่า
โอ้โห แม่บิลลี่พยายามจะเอาคืนครับบิลลี่ครับ หักเหลี่ยมอีกแล้วครับ แม่บิลลี่เสียจังหวะขึ้นมาใหม่ค้ำแทงเพชรไข่แก้วบิลลี่ปากศอกจับในดูค้ำแทงครับเพชรไข่แก้วบิลลี่ตีค้ำแทง
โอ้โหในช่วงปลายนี่แทบจะเปลี่ยนอาชีพรับเลยนะ ล้มกิ้งล้มหงายเลย เจอไปหลายขนาดเลยนะครับบิลลี่
แม่เพชรไข่แก้วนี่จับในแล้ว
โอ้โหมาแก่งในปลายยกนี่เองนะเพชรไข่แก้ว
มีกระตุกเสือพี่ปะ
ฮะเหลี่ยมดีมาก
ฮะ
นี่แหละครับแต่ยังไม่ยอมนะครับเกมยังไม่จบ
ไม่ยอมไม่ยอมคุณเบนบอกลุยคุณเบนบอกลุยครับบิลลี่กางเกงสีแดงต้องหายใจก่อนครับบิลลี่
นี่แหละครับ
<laughs> ออกมาหายใจก่อนพี่ปะโอ้โห
ค่ายโอ้ย 1-2ก็ตามด้วยแข้งขวา หนักแรงมาก แต่ละเม็ดแต่ละดอกนี่สะอึกสะอื้นเลยนะครับเจอเข้าไปบิลลี่หมัดแรงมาก ดูครับชุดใหญ่เลยแทบจะเปลี่ยนอาชีพเลย ดูครับ เนี่ยอาศัย ร่างกายดีซ้อมดีเจอเข้าไปลำตัวถึงกับออกอาการเลย เรียบร้อยเลยนะครับเจอ ซ้ายศอกลูกนี้เข้าไปเต็มๆเลยกรรมการต้องยุติเลยนะครับเพราะรับไปเยอะเลยสะสมเยอะมาก
ใช่รับตั้งแต่ต้นเกมอ่ะตั้งแต่ต้นยก 3เลยครับก็
โอ้โห นี่แหละครับ
พยายามจะอยู่ด้วย ยืนอยู่ด้วยหัวใจพี่ป่าแต่มันไม่ไหวมันโดนสะสมอ่ะ
ในเครือ โอ้โห เด็กรุ่นใหม่ครับนี่เพิ่งเห็นนะ
ปิดบนโดนล่างปิดล่างโดนบน
เพชรไข่แก้ว
ครับ
นี่
ก็จำชื่อนี้ไว้ให้ดีนะครับ
เปิดมาทีเดียวติดตาแฟนมวยเลยนะครับ
<laughs> ครับ เด็กจากพิษณุโลก อำเภอเนินมะปราง